สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการด้วยกันในเช้าวันนี้ในรอบ 9:30 นนะครับก็ในห้องประชุมยังไม่ค่อยมีคนเลยนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราจะต้องเริ่มให้ตรงเวลาเพราะว่านี่คือวินัยของผู้เชื่อที่จะต้อง มาให้ตรงต่อเวลานะครับถ้าผมเคยครั้งหนึ่งนะฮะคือผมเคยเข้าเฝ้า ในพระราชวังนะฮะคือผมเคย เขานัดผม 2 ทุ่มแต่ผมไปถึงตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับดีที่ผมไปทันเพราะกำลังจะปิดประตู แต่ถ้าเขาปิดประตูแล้วหมายความว่าผมจะเข้าไม่ได้นั่นคือเรื่องนี้ก็คือว่าถ้าเราให้เกียรติพระเจ้าเหมือนให้เกียรติกับบุคคลที่เป็นเจ้านายเป็นคนที่มีชั้นสูงสุดเราจะให้เกียรติพระเจ้าแบบนั้นด้วยอาจารย์นิกรก็พูดคำนี้เหมือนกันนะถ้าเรารักพระเจ้าจริงเราจะให้เกียรติพระเจ้าแล้วก็เราก็จะมาตรงต่อเวลานะครับขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าส่วนใหญ่พี่น้องก็จะมาในรอบ 10:30 นขอบคุณพระเจ้าเช้านี้ครอบครัวคุณหมอเดิร์กแล้วก็ ผมเรียกโจตอนนี้เราเรียกอาจารย์โจนะฮะ <laughs> หรือว่าดร.โจนะครับจะมาอยู่กับเราแล้วก็เช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่คุณชัยโรก็จะมาแบ่งปันพระของพระเจ้ากับพวกเราด้วยนะครับวันนี้เป็นวันที่มีความสุขขอบคุณพระเจ้าเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ วันนี้เป็นวันสันติสุขจงละทิ้งความทุกข์ให้หมดสิ้นไป ดวงจิต ตั้งใจ ขอถวายความภักดี ด้วยใจจริงไร้สิ่งราคี เพื่อศักดิ์ศรีของพระข้อหนึ่งอีกครั้งหนึ่งวันนี้ เป็นวันสันติสุขจงละทิ้งความทุกข์ให้หมดสิ้นไป รวมจิต ตั้งใจขอถวายความภักดี ด้วยใจจริงไร้สิ่งราคี เพื่อศักดิ์ศรีของพระเยซู เพลิดเพลินเมื่อได้ร้องเพลงช่างไพเราะบรรเลงดังเพลงสวรรค์ ร้องจาก วิญญาณเสียงประสานสามัคคี ร่วมบรรเลงเป็นเพลงสดุดี ในวันนี้ขอโมทนา ข้าเจ้าขอ ขอบพระคุณที่พระคริสต์การุณทรงรักหนักหนา ยอมสิ้น ชีวา เพื่อไถ่ข้า ผู้ทุกขัง พ้นจากมารซาตานนาชัง กลับมายังพระยาโฮวา ข้าแต่พระยาโฮวาผู้สถิตเมืองฟ้ามหาสวรรค์ ทรงโปรดประทานพระวิญญาณเสด็จมา ทรงสถิตในดวงจิตข้าตลอดเวลาขอทรงเราเข้าข้อสี่ ข้าแต่พระยาโฮวาผู้สถิตเมืองฟ้ามหา สวรรค์ ขอโปรดประทานพระวิญญาณเสด็จมา ทรงสถิตในดวงจิตข้าตลอดเวลาขอทรงเล่าโลม ทรงสถิต ในดวงจิตข้า ตลอดเวลาขอทรงเล่า โลม พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดเมตตาเรา ให้กำลังเรา ประทานสันติสุขในใจของเรา ที่เราจะเดิน มุ่งหน้าที่จะมีชีวิตเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นในทุกวัน ขอแตะต้องหัวใจผู้คนที่กำลังแตกสลาย ที่รับการเยียวยาและฟื้นหัวใจขึ้นอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเมตตาด้วย ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็นใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ข้าวางใจพระองค์ ข้ารอคอยพระองค์ พระองค์มี แผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวาย พระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ ในใจ ข้าขอนมัสการ ข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ ข้าขอนมัสการ แด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการ ได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา เราร้องขอพระเจ้าเป็นคำอธิษฐานนี้ด้วยกันขอพระเจ้าเพิ่มเติมกำลังให้กับเรา ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็นใคร เมื่อข้าต้องเสียความอีกครั้งในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็น ใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ข้าวางใจ พระด้วยหัวใจของเราวางข้ารอคอยพระองค์ พระองค์มี แผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวาย พระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา จะไว้เครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา ข้าวางใจพระองค์ ข้าวางใจพระองค์ ข้ารอคอยพระองค์ พระองค์มี แผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวาย พระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่อีกครั้งบอกกับพระเจ้าว่าเราวางใจพระองค์ข้าวางใจพระองค์ ข้ารอคอยพระองค์ พระองค์มี แผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวายพระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้า แด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา ฮาเลลูยาพระองค์เจ้าข้า ข้าได้พบสันติสุข ที่อบล้อมรอบตัวข้าไว้ อยู่ในความรักของพระองค์ ข้าได้พบสันติสุข ที่อบล้อมรอบตัวข้าไว้ในความรักของพระเยซู อยู่ในความรักอีกครั้งหนึ่งพี่น้องพูดด้วยกันว่าเราพบสันติสุขในพระองค์ ข้าได้พบสันติสุข ที่อบล้อมรอบตัวข้าไว้ อยู่ในความรักของอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันว่าข้าได้พบ ข้าได้พบสันติสุข ที่อบล้อมรอบตัวข้าไว้ อยู่ในความรักของไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ก็จะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นไร ก็จะนมัสการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการในทุกเส้นทาง และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไป ทุกเส้นทางของเราพระเจ้าค่ะและในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์สุดเสียงของเรา ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ก็จะนมัสการและไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ แค่แต่พระบิดาเจ้า ในทุกสถานการณ์ชีวิตของเรา พระองค์ยังคงเป็นพระเจ้าของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในวันที่ยากลำบาก พระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าเมตตาและทรงโปรดนำเรา และไม่ว่าเป็นเช่นใด เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อการนมัสการพระองค์ และไม่ว่าเป็นเช่นใด เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อจะได้ติดตามพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตานำเรา เราจะรับการเปลี่ยนแปลง รับกำลังที่มาจากพระเจ้าผ่านพระเจ้าของพระองค์ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดจากชีวิตของเราทุกคน ทั้งที่อยู่ในห้องนี้ และอยู่ในการนมัสการในออนไลน์หรือผู้ที่มาชมย้อนหลังขอพระเจ้าเมตตาด้วยพระเจ้าค่ะ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการสุดท้ายและไม่ว่าเป็นเช่นใด ก็จะนมัสการ เอเมน ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับเช้านี้เป็นวันแห่งสันติสุขในพระเจ้าเอเมนไหม แม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่พระเจ้าอยู่กับเราและเราจะอยู่เพื่อนมัสการพระเจ้าพี่น้องครับอย่างที่บอกว่าคริสตจักรของเราในปีนี้เป้าหมายของเราคืออยากจะให้ทุกคนอยู่ในมีชีวิตที่ตอบสนองคำสั่งที่ใหญ่ที่สุดของพระเยซูก็คือการตอบสนองพระมหาบัญญัติของพระเจ้าคือการประกาศและเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่ผู้รับใช้ของพระเจ้ามิชชันนารีมาอยู่กับเราเป็นครอบครัวที่ดูผมมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ วันนี้ก็ น้องที่ผมเป็นเด็กแบบนั้นเนี่ยโตขึ้นไปเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้วแล้วยังคงรักประเทศไทยวันนี้คุณแชโร่นะครับคุณแม่ที่ดูแลเด็กๆทุกคนเนี่ยจะมาแบ่งปันพระของพระเจ้ากับเราแล้วก็บอกประสบการณ์ว่าทำไมเขาถึงประกาศทำไมเขาถึงมาเป็นมิชชันนารีในเมืองไทยไม่เป็นไรคุณแชโร่ครับ